が Alright 3 2 1差し込む光、あの日誓った言葉。
สวัสดีเพื่อนๆครับผมยินดีต้อนรับนะครับเรามาดูดวงกันนะครับคุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุน เรามาดูกันนะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆนี้นะครับจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบนะเป็นตัวแทนของไพ่3กองนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกนะ นึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่นะครับเราจะดูว่า เรามีเสน่ห์อะไรนะครับแบบว่าโลกเนี่ย แทบจะหยุดหมุนได้เลยนะครับ แสงมันสะท้อนนิดนึงนะเพื่อนๆนะบางใบมันแบบ คือไพ่สำหรับนี้เนี่ยมันต้องเอาพลาสติกมาคลุมนะไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นมันเข้าไปในซอกไพ่นะครับ เขาก็เลยต้องให้เอาเขาเรียกว่า พลาสติกนะครับจริงๆกะเอาสลีฟมาคลุมอีกชั้นหนึ่งด้วยนะมันจะได้แบบหมดหนทางที่ฝุ่นจะเข้า โอเคนึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับแล้วเดี๋ยวพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะ กองที่1นะนี่อันนี้กองเรือนะครับกองที่2เป็นกองม้าแล้วกองที่3ของเรานะครับกองบิชอปครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1กองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือคุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนเลยนะเสน่ห์ของคุณนะครับดูไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกคือไพ่ Five of Wands นะครับไพ่5ไม้โอ้ลักษณะของไพ่5ไม้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะแน่วแน่ในแนวทางความคิดของตัวเองแม้ว่าความคิดของคุณจะไม่เหมือนกับคนอื่นแต่คุณจะไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อนะคุณจะเป็นคนที่แบบว่า กล้าไฟกล้าสู้อ่ะก็นับว่าเป็น fighter นะชาวกองนี้เป็น fighter นะคุณเป็นนักสู้ แน่นอนนะครับเรามาดูกันนะว่า แล้วตัวคุณนะครับมีอะไรอีกนะขอดูพลังงานของคุณหน่อยสินะครับพลังงานของคุณในช่วงนี้4ดาบนะครับ Justice 5ถ้วย แล้วก็9ถ้วย พลังงานของคุณพี่เข้มเห็นความ balance ชีวิตนะครับด้านหนึ่งคือความ relax ผ่อนคลายแต่อีกด้านหนึ่งคือ การจริงจังเรื่องของการงานคือคุณจะเป็นคนที่แบบว่า จะเสียใจและเสียดายมากเลยถ้าอะไรแบบ คุณรู้สึกว่ามันพลาดแล้วมันไม่ได้ทำให้มัน เสร็จให้มันสิ้นซากไปในวันนี้อะไรแบบนี้นะมันจะคาใจนะมันจะเป็นความคาใจนะครับคุณจะรู้สึกอะไรอย่างนั้นนะ นี่แหละคือ energy ของคุณนะครับที่คุณรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้ทำให้มันเสร็จสรรพนะคุณจะรู้สึกมีความคาใจใช่ไหมนอกจากนี้นะครับมีด้านดีๆของคุณก็คือคุณจะมีความตาเหี่ยวตาแหลมนะ คือปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณจะมองเห็นปัญหาก่อนคนอื่น แล้วก็จะแก้ปัญหาก่อนคนอื่น นะจัดการปัญหาอะไรเนี่ยก่อนคนอื่นทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรที่มันค้างที่มันคาราคาซังเท่าไหร่ถ้าไม่งั้นคุณจะนั่งเสียใจใช่ไหม คุณเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นคนเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงเที่ยงธรรม แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือ การเป็นคนที่สุขุม คือมีอะไรบางทีเราแบบเก็บไว้ในใจนะไม่บอกคนอื่น มีความสุข แล้วก็เวลาอยู่ในปาร์ตี้อยู่ในกลุ่มเพื่อน อยู่ในชั้นเรียนอยู่ในห้องอยู่ในสถานที่ทำงานบางทีคุณจะแบบ จะเฝ้าดูคนอื่นอยู่เฉยๆอยู่ห่างๆจะไม่เอาตัวเองไป เขาเรียกอะไรไปยุ่งเล่นไปยุ่งเหยิงนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะมีอะไรที่ต้องเคลียร์มีอะไรต้องพูดคุณก็พูดรวดเดียวนะคุณจะชอบอะไรสไตล์นี้ใช่ไหมที่เป็น energy ของคุณนะ แล้วไหนขอดูอีกสิว่าลักษณะที่ทำให้โลกหยุดหมุนคืออะไรอัศวินไม้ คุณเป็นคนรวดเร็วเป็นคนพูดเร็วนะครับคาดเดาไม่ได้นะ2เหรียญ นี่มีอะไร Temperance นะแล้วก็1เหรียญความสามารถ ของคุณ ความโดดเด่นในความสามารถของคุณอันนี้ต้องชื่นชมนะครับพี่เข้มก็ชื่นชมนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่มันดูดีก็คือ ตัวคุณน่ะเป็นคนเร็ว นะเป็นคนเร็วเป็นคนขยัน เป็นคนที่รวดเร็ว ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยรวดเร็ว นะทำงานเร็วทำงานดีทำงานไว นะครับ ประมาณว่าแบบ พอได้ทำงานปุ๊บเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นม้าเร็วได้นะครับ เป็นม้าเร็วได้นอกจากนี้ ความคาดเดาไม่ได้มันทำให้คุณมีเสน่ห์ นะความคาดเดาไม่ได้คืออะไร คือ วันหนึ่งคุณอาจจะทำเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วทำได้ดีอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งคุณอาจจะ ทำอีกเรื่องหนึ่งได้ดีเหมือนกันนะคนอื่นก็จะคิดแหละ ตัวคุณคงมีเรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องที่4ที่มันน่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆนะคุณเป็นคนรวดเร็วกระฉับกระเฉงปรับตัวเก่ง อีกอันนึงคือการปรับตัวเก่งนะเข้ากับสังคมได้ดีการปรับตัวเก่งไม่ได้แปลว่าเราต้องไปยอมอะไรเขาทุกอย่าง แต่เราก็จะเป็นคนที่แบบว่า โอฉะฉานไงทำเรื่องนี้ก็คือ เข้าใจว่ามันต้องทำยังไงนะก็คือมีความเข้าใจโลก นะปรับตัวเข้ากับโลกคือลื่นไหลไปตามสถานการณ์ นะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นลักษณะดีลักษณะเด่น แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะคุณถึงได้แบบว่าพอถึงเวลาต้องกล้าเถียงกล้าดีเบตนะครับ ลักษณะอาชีพของคุณที่เหมาะสมเนี่ยเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับอะไรที่ต้องไฟต้องชนอย่างพวกทนายอย่างเงี้ยนักดีเบตนักโต้วาทีพวกนี้คุณจะเก่งมาก นะเก่งมากเลยนะครับมีพรสวรรค์ด้วยเนี่ยทำให้คนชอบคุณนะ แล้วก็มีลูกเล่นเวลาพูดอะไรเนี่ยจะมีการแบบ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ทำอาชีพเหล่านั้น เวลาที่คุณ เวลาที่คุณคุยกับลูกค้าอย่างสมมติว่าคุณต้องขายของคุณก็จะมีแบบ การหยีแกมหยอกการหยอกล้อเล่นกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าจะชอบ นะมันเป็นเสน่ห์บางทีก็แบบบอกต่อบางทีก็แบบอยากเดินมาแม่ค้าคนนี้แย่สนุกดีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะดีลักษณะเด่นของคุณนะ อย่าลืมเก็บด้านดีด้านเด่นของคุณอันนี้เอาไว้นะ และอะไรจะเกิดขึ้นกับชาวกองนี้อีกบ้างเนี่ยคือโลกหยุดหมุนเลยนะชาวกองนี้ ไหนขอดูหน่อยซิจะเกิดอะไรขึ้นอีกกับชาวกองนี้นะ มีคนส่องคุณนะ มีคนตกหลุมเสน่ห์ของคุณด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าปรับตัวเก่งใช่ไหม ปรับตัวเก่งมีความสามารถนะครับ ปรับตัวเก่งเนี่ยมีความสามารถแล้วก็ เขามองว่าคุณมีวุฒิภาวะนะครับ เขาก็จะชอบคุณเจ้านายอะไรอย่างนี้ก็จะเอ็นดูนะ เจ้านายอะไรอย่างนี้ก็จะเอ็นดูอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเร็วๆนี้ นะถ้าคุณมองอะไรดีๆเอาไว้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะที่คุณจะได้รับ นะได้รับสิ่งนั้นได้รับ ตามสิ่งที่คุณหมายมั่นปั้นใจว่าจะได้อะ อันนี้ก็เป็นลักษณะดีลักษณะเด่นของคุณ ดวงดีช่วงนี้ดูซิลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะของคุณเนี่ยราศีตุลเนี่ยค่อนข้างเด่นนะราศีธนูการเป็นคนพัฒนาชีวิตตัวเองตลอดเวลาเนี่ยเด่นการ transform ชีวิตการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะไปในด้านที่ดีขึ้นดาวพลูโตเด่นนะครับภพที่8นะภพที่8นี้เป็นภพมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการ transform หมายถึงเรื่อง spiritual ก็ได้นะครับ โอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่เท่าไหร่เนี่ยกองที่2กองม้านะครับกองม้าของเรากับ topic ที่ว่าคุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนเรามาดูกันสินะครับไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณกันนะ King of Chalice นะครับเป็นราชาถือถ้วยนะที่เป็นเพื่อนเลือกใบนี้นะ ราชาของสำรับนี้เนี่ยพี่เข้มเห็นว่าเขาจะเท้าจมลงไปในน้ำแล้ว ยังนั่งอยู่ในน้ำนะ เท้าเขาจมลงไปในน้ำแล้วนะครับราชาคนนี้นะ ก็ลักษณะของชาวกองนี้คุณจะเป็นคนที่มีความใจเย็นนะพี่เข้มเข้าใจว่ามีความใจเย็นนะครับบางทีเป็นคนที่สุขุมหน้านิ่ง รักชอบหรือเกลียดโกรธบางทีไม่ได้แสดงออกนะแต่จะเป็นคนใจดีโดยปกติแล้วคุณจะเป็นคนใจดีจะชอบใช้ความใจดีจะชอบที่จะเห็นตัวเองเป็นคนใจดีเป็นคนที่มีเมตตามีความรักให้กับตัวเองให้กับคนรอบข้างให้กับสังคมให้กับ เขาเรียกอะไรแวดล้อมรอบข้างของคุณ เนี่ยคนจะชอบคุณในมุมนี้ มันคือมุมที่ดีมุมที่น่ารัก นะน่ารักมากๆเลย นะ เรามาดูกันนะครับอะไรอีกที่เป็นพลังงานของคุณนะ ต้องเป็นด้านดีด้านเด็ดอะไรของคุณใช่ปะThe Moon นะครับ6เหรียญนะ6ถ้วยนะครับ Temperance ครับ พี่เข้มรู้สึกว่าชาวกองนี้มีความ ยุติธรรมนะครับมีความเที่ยงตรงเวลาที่คุณเนี่ยทำงานทำอะไรเนี่ยคุณจะแบบแบ่งสรรปันส่วนงานได้อย่างยุติธรรมอย่างเที่ยงตรงนะครับแล้วคุณเป็นคนที่รักเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบว่าเวียนมาบรรจบพบเจอกับเพื่อนๆเสมอๆนะเป็นผู้ให้การที่รู้จักเป็นผู้ให้เนี่ย give and take เนี่ยเสมอเหมือนกันอีกอันหนึ่งที่พี่เข้มรู้สึกว่ามันโดดเด่นคือปัญญาญาณของคุณ คือไม่ใช่แบบมีปัญญาแบบทางโลกอย่างเดียวนะปัญญาญาณอ่ะมันจะต่างจากปัญญาแบบทางโลก มันจะเป็นเรื่องที่มีความเป็นญาณอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับนั่นคือจุดเด่นของคุณนะ เนี่ยคือด้านของปัญญาญาณเหล่านี้ ครับก็เป็น ด้านดีๆของคุณ อย่างเช่นว่า เรียกว่าการรู้ในเรื่องที่แบบคนอื่นเขาแบบ ไม่ค่อยรู้กัน นะ การรู้ในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่รู้กัน การเรียนในเรื่องของปรัชญาแนวคิดคำคมการพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณตัวคุณจะเก่งและก็โดดเด่นในด้านนี้นะรู้ไหม มันทำให้คุณเป็นคนที่นิ่งและใจเย็น นะครับแล้วการ transform ตัวเองการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในมุมที่ดีไปในด้านที่ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับตัวคุณนะ เรียนรู้ที่จะก้าวหน้าพัฒนาตัวเองอย่างก้าวหน้าเสมอๆเนี่ยคือจุดเด่นของตัวคุณปัญญาญาณส่วนหนึ่งก็มาจากจิตใต้สำนึกนะ คุณเป็นคนที่ทำงานกับจิตใต้สำนึกได้ดีทำงานกับตัวเองได้ดีแล้วบางครั้งเนี่ยคุณจะเหมือนเป็นคนที่มีเซนส์ นะครับเนี่ยคือลักษณะของลักษณะ อีกอันหนึ่งของความหมายของคำว่าปัญญาญาณครับ มีเซนส์ที่ดี นะอันนี้ก็เป็นลักษณะ ใช่ไหมเป็นลักษณะเป็นด้านดีของคุณ รักความยุติธรรมเท่าเทียมนะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับอะไรอะองค์กรอะไรอย่างเงี้ยได้พิทักษ์สิทธิ์อะไรต่างๆหรือว่าการเรียกร้องสิทธิ์เพื่อความเท่าเทียมต่างๆรวมไปถึงอาชีพด้าน กฎหมายก็ถนัดเหมือนกันนะตำรวจทหารศาลอะไรแบบนี้นี่ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่ถนัดนอกจากนี้การเดินหน้าพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณการเป็นไลฟ์โค้ชอย่างเงี้ยก็เหมาะเช่นเดียวกันเรามาดูกันสินะครับว่าแล้วอะไรนะที่เป็นเสน่ห์ที่แบบว่ามันแทบทำโลกหยุดหมุนเลยเวลาเขาเจอคุณเนี่ย ห้าไม้นะครับเด็กถือถ้วยนะ เด็กถือถ้วยแล้วมีอะไรอีก นี่ มี Hermit แล้วก็2เหรียญ อีกด้านหนึ่งของคุณคือคุณก็เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้เหมือนกันเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้นะ หลายคนก็เวลาคุยกับคุณเนี่ยก็จะรู้สึกว่า ตัวคุณต้องมีอะไรดีๆมีอะไรพิเศษที่ซ่อนอยู่จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ตั้งใจซ่อนมาหรอกนะไอ้สิ่งดีๆสิ่งพิเศษเนี่ย แต่ว่ามันเป็นแบบ ของดีของเด็ดอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นของดีของเด็ด นะไม่ได้ตั้งใจซ่อนแต่ถ้าใครจะเห็นก็ได้ก็เห็นก็ได้ นะ ใครจะเห็นก็ได้ แต่ถ้า เขายังไม่เห็นเราก็ไม่ไปกระตือรือร้นเพราะเราเชื่อมั่นว่าตัวเราเป็นของดีนะครับ คุณก็เลยจะเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขุมแต่ยังสามารถที่จะ ดีเบตกับคนรอบข้างได้ยังโต้แย้งโต้เถียงด้วยเหตุผลได้รู้จักการใช้เหตุผลเป็นคนที่มีเหตุผลที่ดี แล้วก็ความคาดเดาไม่ได้นี่แหละก็เป็นอีกมุมหนึ่งของความน่ารัก จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกองนี้อีกบ้าง นี่มี Wheel of Fortune นะ มี8ถ้วย มี4เหรียญนะครับแล้วก็มี2ดาบ ลักษณะนะครับของชาวกองนี้เนี่ยจุดดีแล้วก็ จุดเด่นของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงการย้ายสถานที่การเปลี่ยนแปลงสถานที่ การ เขาเรียกว่า ย้ายจากอีกที่หนึ่งไปทำอีกสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ย เปลี่ยนงานก็ได้ เป็นงานที่ดีกว่าก็ได้แม้ว่าบางคนจะไม่ชอบยังไม่อยากย้ายยังไม่อยากเปลี่ยนงานนะแต่ มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในชีวิตของคุณที่จะเข้ามาในช่วงนี้ นะครับบางคนเนี่ยได้ทำงานได้ลองอะไรแปลกๆแบบ ใหม่ๆไปเลยนะไม่เคยแบบทำมาก่อนเลยนี่ก็มีนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีมีนของคุณโดดเด่นนะเรื่องสปิริชวลคุณเก่ง นะครับแล้วก็ราศีธนูก็โดดเด่นนะราศีตุลก็โดดเด่นตรงนี้ลูกเต๋าบอกอะไรราศีเมษก็มานะครับ ดาวเนปจูนนะ แล้วก็ภพที่12นะครับก็ จะโดดเด่นนะ การขับเคลื่อนด้วยจิตวิญญาณต่างๆนะการเป็นนักจิตวิทยาเนี่ยกองนี้ก็เก่งนะครับ การมีจิตวิทยานะครับและอีกอันนึงก็คือการเป็นผู้นำนะโอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานะเป็นกองบิชอปนะ topic ของเราวันนี้ก็คือคุณมีเสน่ห์อะไรที่แทบทำโลกหยุดหมุนเรามาดูกันนะครับดูไพ่ที่เพื่อนเลือก4 Wheel of Fortune Wheel of Fortune ชาวกองนี้เป็นคนที่แบบว่าโชคดีบางคนมีสติปัญญานะครับมีสติปัญญาอยู่กับตัวนะคิดอะไรก็คิดด้วยสติปัญญาเป็นคนที่เพิ่มพูนความรู้นะบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสืออะไรแบบนี้ชอบเรียนชอบสอน นะคุณก็จะเก่งนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณจับในเรื่องของ การศึกษา หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบมันอยู่รายล้อมรอบการศึกษานะอาจจะไม่ได้แบบต้องไปเป็นครูเป็นอะไรอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมจะสามารถแบบขายของก็ขายของเพื่อการศึกษาแบบพวกเครื่องเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบ เพื่อช่วยในการเรียนเพื่อหนุนส่งการเรียนนะแล้วก็การขยายตัวหยิบจับอะไรก็โชคดีนะชาวกองนี้ก็จะเป็นคนที่เก่งเรื่องนี้ เก่งเรื่องโชคลาภด้วยก็เก่งนะครับ มีความรู้ในเรื่องต่างๆสูง ขอดูหน่อยซิแล้ว อะไรนะครับนะที่เป็นตัวคุณนะขอส่องพลังงานของคุณก่อน เดี๋ยว ส่องพลังงานของคุณก่อนนะครับ Emperor ครับ6ไม้นะ5ดาบ แล้วก็9เหรียญคุณเป็นคนที่มีความสงบมีความนิ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงวุฒิภาวะสูงนะครับ การงานของคุณนะดูมั่นคงคุณดูเป็นคนที่มีความมั่นคง ถ้าเกิดว่าคุณยืนยันว่าตัวคุณนะยังไม่ได้อยู่ในการงานที่มั่นคงพี่เข้มมั่นใจว่าวันหนึ่งการงานของคุณจะมั่นคงมากๆนะครับคุณเป็นคนที่แสวงหาความมั่นคงให้กับชีวิตอยู่แล้ว ให้กับชีวิตของคุณอยู่แล้ว นะครับ นี่คือด้านดีนะด้านดีของ ตัวคุณ นอกจากนี้นะเวลาที่คุณหยิบจับอะไรมาทำ มักจะสำเร็จ นะครับ มักจะสำเร็จในเรื่องนั้นๆ เมื่อเวลาที่ ตัวคุณหยิบจับอะไรมาทำคนรอบข้างเห็นคุณสำเร็จ เขาก็อยากมา ลงทุนกับคุณ อยากมาอยู่ทีมคุณ จึงทำให้แบบมีเพื่อนร่วมงานอะไรที่ดี คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าพูดกล้าแสดงออก นะกล้าแสดงออกในสิ่งที่เป็นความคิดความคิดเห็นของตัวเอง นะครับ แล้วก็มักจะแบ่งเวลานะ มักจะแบ่งเวลามาเขาเรียกว่าให้ความสุขกับชีวิตส่วนตัว บางทีจะอยู่กับสัตว์ตัวเล็กๆอยู่กับสวนอยู่กับธรรมชาติหน้าบ้าน นะคุณจะชอบใช้ชีวิตแบบนี้ แต่พอเวลาทำงานปุ๊บจริงจังเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคง คุณจะแสดงให้เห็นว่าตัวคุณมั่นคงขนาดไหนเวลาที่คุณได้ทำงานนั้นๆนะนี่ก็เป็นด้านดีด้านเด็ดของคุณ และเสน่ห์ล่ะอะไรที่ทำให้โลกเนี่ยแบบ ทำโลกแทบหยุดหมุนเลยที่เป็นเสน่ห์ของคุณอัศวินเหรียญนะครับ10เหรียญ 10ถ้วย แล้วก็ ให้ใบนี้เป็น Chariot นะครับ Chariot เนี่ยชาวกองนี้ขยันนะหยิบจับอะไรมาทำก็เติบโตงอกเงยนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงคนรอบข้างจะรู้สึกว่าคุณพึ่งได้ การเงินดี นะครับความอบอุ่น ในแบบของคุณเนี่ยมันเป็นความอบอุ่น แบบครอบครัว คนอื่นเวลาเห็นคุณเขาจะรู้สึกราวกับว่าคุณเติบโตมากับครอบครัวที่ดีคือพี่เข้มไม่ได้พูดนะว่าครอบครัวของคุณในวัยเด็กของคุณน่ะดีหรือไม่ดีแต่พูดว่าคนรอบข้างที่เขามองเข้ามาเขาเห็นลักษณะนิสัยเขาเห็นในความกล้าเขาเห็นในความโดดเด่นของคุณ ความกล้าไม่ใช่ความมุทะลุแต่เป็นความกล้า นะการที่คุณมีพวกพ้องหมายถึงการที่คุณมี connection มันแปลว่าคุณดีกับคนรอบข้าง แบบถูกวิธี นะถ้าดีแบบผิดวิธีเขาก็ คนรอบข้างอาจจะกดหัวคุณอะไรเงี้ยแต่คุณดีถูกคนถูกจุด นะกับคนที่แบบเขาไม่ได้ดีไม่ได้ happy คุณอาจจะมีการห่างออกมาเพราะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่คุณก็เลยจะไม่กลัวที่จะถูกเกลียดเพราะคุณรู้ในคุณค่าของตัวเองอยู่แล้ว นะดังนั้นคุณก็จะอยู่กับคนที่รักคุณไม่ใช่ไปอยู่กับคนที่ไม่รักคุณแล้วก็งงว่าทำไมเขาไม่รักทำไมเขาออก action แบบนั้นอะไรเงี้ย เราจะอยู่กับคนที่รักคุณแล้วก็ออก action ให้สมกับที่เป็นคนที่รักคุณนะ นั่นทำให้คุณมี การเงินที่ไหลเข้ามานะครับรวมไปถึง เรื่องของ มิตรภาพเรื่องของครอบครัว นะบรรยากาศอบอุ่นเหล่านี้ก็ทำให้คนอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้นไปอีก นะ และชาวกองนี้จะเน้นหนักในเรื่องของแบบการงานนะคุณอาจจะดูเป็นคนที่จริงจังในเรื่องการทำงานนะ ใช่ไหม อาจจะจริงจังในเรื่องการทำงาน ก็เลย คนรอบข้างก็จะเห็นอีกอะนะก็จะเห็นว่า ตัวคุณน่ะน่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรไปได้ดีกับการทำงาน นะครับน่าจะทำทีมได้รุ่งอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่าอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกนะมีเสน่ห์นะ อ่ะทีนี้ขอดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราชาวกองนี้อีกบ้าง ราชาเหรียญนะครับแฮงแมน อัศวินดาบแล้วก็เดอะมูน คือช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันซ้ำซากจำเจนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่า เราอาจจะอยู่ใน เกณฑ์ที่ ได้เปลี่ยน นะได้ย้าย นะย้ายตัวเองไปยังที่ที่ดีกว่า ย้ายตัวเองไปทำสิ่งใหม่ๆก็ได้นะคือไม่ได้แปลว่าต้องย้ายงานเสมอไป นะครับ เพราะลักษณะของตัวคุณเนี่ยก็ จะมีเขาเรียกว่า มีความโดดเด่นสูง หยิบจับอะไรมาทำก็ ทุกคนก็รู้ว่าคุณสำเร็จอ่ะถ้าเรื่องอะไรที่หยิบมาจับมาทำแล้วมันไม่สำเร็จคุณก็ไม่หยิบมาจับเล่นๆใช่ไหมเสียมือนะ ในส่วนใหญ่แล้วโชคชะตาจะเข้าข้างคุณคุณจะเป็นคนที่โชคดีเพราะว่า1คือรู้จักเลือก connection 2คือรู้จักเลือกคบเพื่อน นะและมีความเป็นตัวของตัวเองคือกล้าที่จะถูกเกลียดนะครับดังนั้นใครที่ยังไม่ได้อยู่ใน energy เหล่านี้เอาตัวเองมาอยู่ใน energy เหล่านี้ สังคมรอบข้างจะเคารพคุณ แล้วเวลาที่คุณไปปิ๊งรักใครอ่ะคนคนนั้นก็มักจะเคารพคุณตามไปด้วยเพราะว่า ไอสิ่งแวดล้อมรอบข้างของคุณอ่ะเปรียบเสมือนฉลากเปรียบเสมือนแบรนด์เนมของคุณอยู่แล้วนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กองนี้ราศีเมษจะเด่นนะ ราศีเมษเด่น ราศีแมงป่องก็เด่น ดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เกี่ยวกับจิตใจอย่างนี้ก็เด่นนะ แล้วก็ภพที่7ภพปัดนี้การที่คุณทำอะไรที่แบบมันมีพันธสัญญามีข้อตกลงข้อสัญญาหรือว่าคุณอยากจะมีคู่นะ ตัวคุณก็ดึงดูดเข้ามา โอเคเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันในวันนี้นะครับไพ่ใต้กองของเราวันนี้เนี่ยเป็นไพ่10เหรียญนะลักษณะของไพ่10เหรียญเนี่ยเป็น ความมั่งคั่ง คำว่ามั่งคั่งในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ารวยเงินอย่างเดียวนะบางคนรวยเพื่อน นะรวยเพื่อนรวยบรรยากาศดีๆบรรยากาศของการแบบเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นลักษณะเด่น นะของ ทุกคนที่คลิปนี้ ตกเข้ามานะโดนปกคลิปตกเข้ามานะครับเป็นลักษณะเด่นของตัวคุณนะความมั่งคั่งรวยหรือว่ารวยเพื่อน หรือว่ารวยบรรยากาศดีๆรวยน้ำใจก็ได้นะครับ การที่เรารวยนะรวยน้ำใจได้ถูกคนถูกที่เนี่ย เราจะไม่เสียเปล่า นะครับก็จะมีแบบเขาเรียกว่า คนมารักมาชอบ มันก็จะไม่เสียเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะเรามาคลีนพลังงานกันดีกว่าเนาะ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงกันเลยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องรับไปนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆสามารถ Subscribe ไลค์แชร์เลือกกองไหนก็อย่าลืมบอกพี่เข้มกันบ้างนะ นอกจากนี้ถ้าต้องการจะ support ช่องนะครับก็ยังมีการดูดวงส่วนตัวขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มเนี่ยหลังไมค์นอกจากนี้นะครับมีเรื่องของแบบ การ กดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนพลังงานรู้สึกว่าพลังงานของเราเราได้แบบ เก็บพลังงานลบมาตั้งแต่เด็กนะครับพี่เข้มแนะนำให้ทำงานกับตัวตนวัยเด็กเลย นะให้เราได้ปลดปล่อยให้เราได้รู้สึกอนุญาตให้เด็กน้อยในใจของเราเนี่ย ได้รู้สึกในวันที่เขา ถูกบังคับให้โตก่อนวัย นะเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะไม่มีแผล ถ้าใครก็ตามบอกโอ๊ยฉันสบายดีฉันไม่มีแผลอะไรฉันเกิดมาแล้ว self-esteem ฉันก็ดีเลยอย่างเงี้ย เราต้องทบทวนละว่า ดีแล้วจริงๆหรือเปล่านะยังมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเราย้อนกลับไปแล้วเราอยากเปลี่ยนแปลงตรงนั้น เรื่องนี้แหละมันมักจะเป็นแผลให้กับเรา นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเปลี่ยน และเรากลับไปสภาพนั้นนะโอเคหรือเปล่าล่ะใช่ไหม อันนี้เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวนะเพราะว่าจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ว่างคุยกับพี่เข้มกดสมัครสมาชิกช่องได้เลยห้องเวิร์กช็อปนะครับ ในห้องเวิร์กช็อปก็จะมีคลิปที่ว่านั้นอยู่นะทำงานกับตัวตนวัยเด็กนะเราจะได้ clean พลังงานลบตั้งแต่เริ่ม นะสามารถฟังได้บ่อยๆนะเมื่อไหร่ก็ได้ฟังวันละรอบก็ได้นะครับไหนๆกดสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็ฟังหลายๆรอบจะได้คุ้มๆนะครับฟังแล้วหลับไปก็ได้นะเพราะว่ายิ่งฟังตอนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยยิ่งดี โอเคครบถ้วนแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ